ไปตลาดนัดท่าแร่ได้ของชอบมา ของชอบเลย ตั๊กแตนสดๆ เขาไปไต่มาเมื่อคืนนี้ เขาไปจับมาเมื่อคืนนี้ตามป่าอ้อยเขาบอก ถ้าปีไหนแล้งจะมีตั๊กแตนมีจิ้งหรีด นี่แหละของแท้เลย แล้งแน่ๆ ก็เลยได้ตั๊กแตนมาถุงนี้ 50 บาทนั่น จะทำการคั่ว ไม่ชอบทอด ทอดไม่ชอบ จะทำการคั่ว ใส่ผงปรุงรสนิดหน่อย พอเป็นพิธี เฉพาะตั๊กแตนก็อร่อยอยู่แล้ว หากินยาก ถ้าปีไหนฝนจะแล้งแปดสองหนละงานเข้านะ ตอนนี้ก็แล้งแล้ว เนี่ย ตั๊กแตนสดๆ ตั๊กแตนสดๆ ต้องคั่วด้วยใจเย็นๆ ของมันสด ทำยังไงก็อร่อย วันนี้จะกินตั๊กแตนคั่วสดๆ ใครกินเป็นก็มากินด้วยกัน หอมแล้ว พอกระทะร้อนแล้วหอมแล้ว เขาลวกมาให้เฉยๆ แต่เขายังไม่ปรุงมาให้ เราต้องมาคั่วเอง เขาลวกมาให้ ถ้าตัวมันเป็นก็ไม่เอาแล้ว ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตแล้ว ตอนนี้แก่แล้ว อยู่ไปตามภาษา ไม่รู้ว่าวันไหนจะลุกไม่ขึ้น หายใจไม่ออก เขาจะเอาไปเผา <laughs> ได้ตื่นขึ้นมาแต่ละวันก็ดีใจแล้ว ได้อยู่ต่ออีกวันหนึ่ง บางคนก็ไม่คิดนะ บางคนก็ไม่คิดนะ คิดว่าแต่อยู่ค้ำฟ้าตายไม่เป็น แต่ผมไม่เปลี่ยนใจแล้ว อยากอะไรก็หากิน ได้แตงโมมาครึ่งซีก ได้ไส้กรอก ไส้กรอกอะไร ไส้กรอกเส้นมาหนึ่ง ไส้กรอกหมูล้วนมาหนึ่ง นั่นแหละ อาหารเย็นนี้กับพรุ่งนี้ แต่ที่สุดยอดที่รอคอยมานานก็คั่วตั๊กแตน <laughs> สั่งซื้อ ขอซื้อทางออนไลน์ เขาบอกว่ามันโตไม่ทัน จะคั่วให้มันกรอบเลยนี่ จะคั่วให้กรอบเลย จะคั่วให้กรอบให้ได้ที่เลย แต่ว่ากินง่ายเลยสำหรับคนแก่ กินกับข้าวก็อร่อย กินกับแกล้มยิ่งอร่อย มันของมันสด อ่ะโอเค มากินตั๊กแตนด้วยกัน